ตอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่นะคะ แต่ว่าแอดก็จะถ่าย บรรยากาศยามฝนตก แบบฝนตกอย่างนี้แหละค่ะ มาให้ชม เนี่ยค่ะ ไม่ได้เข้าไปในโบสถ์นะคะ เพราะมันเงียบมาก ไม่กล้าเข้าไป <laughs> รู้สึกว่าแอดจะอยู่คนเดียวตอนนี้ พี่ๆเพื่อนๆที่มาทำบุญ ยังไม่เข้ามา <laughs> ก็เลยดูเงียบๆ มีเพื่อนแล้ว เมื่อกี้ก็เงียบๆ <laughs> ค่ะ ถ่ายบรรยากาศวันฝนตกมาให้ชมนะคะ มีลูกสาระหรือเปล่า บรรยากาศโดยรอบดูร่มรื่นเนาะ แบบ มีมนต์ขลัง แต่ว่าสวยๆค่ะ เดี๋ยวเดินชมรอบๆโบสถ์เนาะ บ้านแอดเขาจะเรียกสิม เดินรอบสิมเด้อพี่น้องเด้อ ภาษาไทยเอิ้นโบสถ์แม่นบ่ บ่สันทัด ดอกไม้งามงามเขาเห็นดอกไม้เห็นดอกบัวละแว่โลดแอดก็ได้ นะคะ สวยงามมาก เนี่ยค่ะ สวยไหมคะ ฝนตกนะคะ แอดไม่ได้เอาร่มมาแต่ก็ เดินชมพาชมบรรยากาศ แบบฝนตกเนี่ยแหละเนาะ อันนี้ เป็นอลอด ใต้โบสถ์นี้ก็จะโชคดีเนาะ ถ้าใครมา ขอพร ลอดโบสถ์สามครั้งมั้ง ประมาณนะคะสามครั้งแล้วก็จะอธิษฐาน ขอความโชคดี พอเดินไปประตูนั้นก็จะเป็นทะลุออกอ่ะตรงพระนอนพระใหญ่อะค่ะ พระองค์ใหญ่ ส่วนคลิปคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามารับชมติดตามนะคะ ขอให้นอนหลับฝันดี ทุกท่านสวัสดีค่ะ โชคดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ